เห็ดหอมนะคะ เราก็จะ เอามาล้างก่อนนะคะ ก็จะล้างน้ำเลยค่ะ ล้างเอาแค่ฝุ่นเขาออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาลงไปลวกเลยนะคะ ลวกผ่านน้ำร้อนนะคะ เราไม่ได้แช่นะคะ พอให้ดอกเขาพองๆนิดนึงนะคะ เราก็จะตักขึ้นเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไป ทอดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเห็ดลงไปเลยนะคะ ทอด อันนี้เราจะทอดไม่นานนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปตุ๋นนะคะทุกคน ทอดพอให้เขาหนังพองๆนะคะ อ่า เท่านี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่หม้อนะคะ เพื่อที่จะไปตุ๋นนะคะ นี่เราก็ ใส่น้ำลงไปนะคะ เอาเท่าที่กับพอท่วม พอท่วมนะคะ ที่จะตุ๋นนะคะ ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆลงไปเลยนะคะ ขิง กระเทียม รากผักชี แล้วก็ต้นหอมนะคะ พริกไทยนะคะ พริกไทยเม็ด หนึ่งซองนะคะ แล้วก็เราก็บุบๆนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ หมูสามชั้นนะคะ เพื่อนๆไม่มีหมูก็ตุ๋น คนที่กินเจก็ตุ๋นเฉพาะเห็ดหอมก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซอสปรุงรสนะคะ ดิฉันแบบ ซอสสำเร็จรูปเลยนะคะ เพราะว่า ส่วนผสมของเขาก็จะมี น้ำมัน น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำตาล มีแค่นี้นะคะ เครื่องของเขานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันงานะคะ หนึ่งช้อนนะคะ อาหารจีนก็ต้องมีน้ำมันงานะคะ ทุกคนจะได้กลิ่นหอมนะคะ อันนี้ก็คือ เหล้าจีนนะคะ ใส่ไป สองช้อนโต๊ะ เพื่อที่จะช่วยให้หมูกับเห็ดเขานุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดหน่อยนะคะ พอให้มีสีสัน จากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็เคี่ยวไป สี่สิบห้า นาทีค่ะ โอ้ ดูน่ากินมากเลยค่ะ อือหือ